ยังเป็นไข่อยู่นี่ แม่นเบิดนี่ นี่เห็ดขาวเบิด พออีกแล้ว นี่ ว้าว มีอ่อนคักว้าวเต็มเลย ว้าว แม่นเบิด สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่อง Nongda สามกอง มื้อนี้ Nongda สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเห็ด เห็ดไม้วิก ตอนนี้เราก็มาฮอดสวนไม้วิกแล้วทุกคน ไปกับหลานๆน้องๆ ได้อยู่ นี่คืออันน่ะ เห็ดไม้วิก มันสิอยู่ตามอันน่ะ มันอยู่สวนไม้วิก แล้วเราก็เลยฮ้องเห็ดไม้วิก มันก็สิเป็นแบบนี้แหละ นี่ทุกคน หาอีกหาอีก ว้าว อืม นี่ทุกคนป้างามดิ อ๋อนี่มีตัวนี้ ยังน้อยตัวนี้ ป้านี่ มันอยู่อะนะ มันอยู่สวนไม้วิก เราก็เลยฮ้อง เห็ดไม้วิก แต่ชื่อมันแท้เราบ่รู้กัน นี่แม่นเบิด ปลอดสารพิษเด้อทุกคน เพราะว่ามันนั่นน่ะ เราบ่ได้ใส่หยังแบบธรรมชาติเลย เฮ็ดแล้ว อะไรบ่ เบิ่งนี่ทุกคนน้อยๆหาเห็ดก็เป็นป้าดละได้หลาย เราได้หลายอยู่ <laughs> ก็ได้อยู่ ยังสิหาอีก น้อยๆส่ำนี้หาหน่อไม้หาเห็ดอิหยังก็เป็นเบิด ตักน้ำ ตำข้าว เห็ดอิหยังนี่ เห็ดอันนี้กินบ่ได้ มันคัก มันจะคือไข่หัก กินบ่ได้ นี่ก็แม่นหมด อืมบ่แม่นนี่เห็ดเบื่อทุกคน บ่แม่นเห็ดอันนะ เห็ดไม้วิกอันนี้เห็ดเบื่อ แบบมันกินบ่ได้ เออ เราได้อยู่เลยทุกคน <laughs> ได้ ได้หลายอันนะ ได้หลายกว่าดาอีก สะเละไว้มอมเบิด สะเละ นาดิเบิดอะพี่ เบิดแปลว่าได้เด้อทุกคน <laughs> นี่น้องนี่เราก็ได้หลาย เบิดอุ้ยแปลว่าได้หลาย เบิ่งสะเละมอ มอม ป้าน้องนี่แฮ่งได้หลาย เปอะแปลว่าไป ไปต่อ มันยังสิไปเบิ่งไร่ตัวนั้นอีก สวนตัวนั้นอีก สวนตัวนี้เฮาหาบ่ทั่วซ้ำหักอะนะ เขาหาแล้วมื้อเช้านี้ เห็ด เห็ดประตู <laughs> ก็สิเป็นไร่ เขาหากะทางปีนี้ทางแล้วเขาก็อันน่ะ จูด จูดฮื้อแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็เฮ็ดรั้วเฮ็ดรั้วแล้วเขาก็ ปลูกมันบ่ ปลูกข้าว ปลูกอิหยังก็ได้เบิด สลอกสาลี หมักพอกหมักเผ็ด หมักแตงหมอกแตงโมอิหยัง <laughs> ปลูกได้เบิด ตอนนี้เราก็มาฮอดสวนแม่วิกที่สอง เราหาสวนตัวกินนี้ยังบ่ทั่วซ้ำหักอะนะ มีคนหาแล้วเราก็ออก ไปหาสวนตัวนี้ ดาบ่ได้ชวนเขาเด้ทุกคน เห็นเขาไปแล้วก็แล่นตามหลังเขาว่าท่าแน่ท่าแน่แล้วเขาก็ท่า <laughs> บอกเขาไปแต่เขา แม่ว่าให้แม่เราว่าอยากกินเห็ด เห็ดไม้วิกแล้วก็เลยดาก็เลยไปหา แต่ดาบ่มักกินปานใดบ่มักกินเห็ด เราก็สิหาตามนี้แหละ นี่คือสวนที่สองเราหาสวนตัวที่หนึ่งกินนี่ มีคนหาแล้ว สวนนี้มีคนหาอีกบ่จักเฮ้อมอม
Okay.
เขาเอาแล้วมื้อเช้านี้ สวนตัวนี้ก็มีคนหาอีก ว้า นี่ทุกคนเบิ่งเขาเอานี่ ว้าทุกคน นี่ แม่นเบิดนี่ ว้าทุกคนคักอีหลีงามอยู่นี่ ป้า มาหวดทุกคน ทันได้สุกปานใดบ่อนนั้นก็เป็นสวนไม้วิกเบิดหากมันใหญ่แล้วตอนนั้น ทางนั้นก็ไร่แล้วก็ทางเมืองของเรา บ้านของเรา เอาเห็ด เอ็ดก็แปลว่าเอา เอ็ด เอ็ดเรียแปลว่าเอาเห็ด ไปต่อ ไปต่อหรือพอส่ำนี้ ปะ ปะปะแปลว่าไป จั่วไว้มาไปไอ้ ตาม ไปจั่วไว้ละจั่ว จั่วไว้แปลว่าหาต่อเลยทุกคน <laughs> ดาถามว่าไปหาต่อหรือพอส่ำนี้เขาว่าไปอีก หาเอาเนาะไปหาสวนตัวนั้นอีกสวนที่สาม สวนตัวนี้เฮาหากะยังบ่ทั่วปานใดค่ะ มีคนหาเลยมื้อเช้านี้ เปาะปะยง เปาะยงแปลว่าไปก่อน อืม ไผได้หลาย
Yo, lulan lulan.
อันเลือก <laughs> ยังเป็นไข่อยู่นะ เรลแปลว่าไข่ <laughs> เออเออ ลงยังเอ๊ะ เบิ่งแหน่ไผได้หลาย
Sợ, sợ cái.
เปาะภาษา ภาษาแปลว่าไปอีกไป แถวบ้านดาส่วนหลายเขาสิเฮ็ดไร่อาชีพหลักก็คือ เฮ็ดไร่ แล้วก็ตำซี้น ซี้นจก ซี้นอันนั้น ซี้นหมู ดาหาก็อาบน้ำแล้ว แล้วก็ ถามเขาว่าสิไป ไสก็ว่าไปหาเห็ด แล้วก็ว่าว่าท่าแน่ว่าท่าฮะทางเทียนทางนี้ก็สิเป็นทางเมือเมือแต่ว่าเรายังสิไปต่อไปอีกไร่ตัวนั้นอีกสวนตัวนั้นเอาอยู่ว่าแล้วไปกะไปแล้วอือฮึนางเบิดเสนะหยิบปะรุ่นไหนเออเออแล้วว่ามื้อเช้านี้ก็ไปหาเลยทุกคน ไปมื้อเช้านี้ไปนะไปสามคนมื้อนี้มาแล้วก็กินข้าวอิ่มแล้วก็ไปต่ออีก เห็นหมู่ไปแล้วก็ไปอีก ตอนนี้แม่นประมาณ ประมาณสิบโมงแหละ ตอนนี้ประมาณสิบโมง แต่ว่าไปมื้อเช้านี้ก็ได้อยู่ หากเห็นหมู่ไปแล้วก็อยากไปอีก มาแต่ไปหามื้อเช้านี้แล้วก็กินข้าวกินข้าวแล้วก็ไปอีก ตอนนี้เราก็มาฮอดในสวนที่สาม
อยู่ในนี้ใจดังจังแก
งามอยู่ว้าทุกคนนี่ยังเป็นไข่อยู่นี่ แม่นเบิดนี่ พอมา เอาขวด
ลาย
เรียบร้อยนะ
ไป
เราว่าเราได้เห็ดขาวเบิ่งแหน่ เพิ่น
มีอะไรกัน
เออ เจ้าเรีย ฮะ จุดเรีย
ป้าไป
เออ
เว้ย
ปักวางมันแน่ <laughs> ใช่ไงจีเนี่ยตากรวมไหม
เด็กไงในบายบายดอง
ใช่นะเวียดตำราชายอันนี้
อะไร
ไม่ใช่อันนี้
เอาให้
อันนี้ได้
อืม
ป้ากละแต่ว่าหันนี่ เอ้าหมอไอ้บ่เลือกตะเบิด ไปต่อ <laughs> ก็จะว่าให้นี่มีแต่สองเจ้า สองเจ้า กว้างเลย สองเจ้า เป็นเขต ข้าง เห็ดขาวนี่ เขาพอเห็ดขาวอีกแล้ว อ้ายังอ่อนเลยทุกคน ตัวนี้บ่แม่นเห็ดขาวเห็ดบดทุกคน นี่ แม่นเบิด ป้าทุกคน ดาขอเห ขาวแล้ว ป้านี่แม่นเบิด ยังอ่อนอยู่ หาเห็ดไม้วิก เพาะเห็ดขาว เห็ดขาวแล้วก็เห็ดบดขาวเบิด ยังอ่อนอยู่ หาอีกหาอีก เขาน้องนะหาทางนั้น ว้าทุกคน ว้า พออีกแล้วนี่ ว้าว รีอ่อนคักว้าเต็มเลย ว้า แม่นเบิด ว้า เต็มเลย นี่ทุกคน ยังอีกเบิ่งนี่
ยังอ่อนอยู่เลยทุกคนนี่
นี่ขนม ได้บ่เละบ่เบิ่นดิ ว้า นี่เราก็ไล่ได้อยู่ ได้ทั้งเห็ดบดแล้วก็เห็ดไม้ไม้วิกแล้วก็เห็ดขาว เละมาแล้ว น้องผู้นี้ก็ได้ได้เห็ดขาว แล้วก็เห็ดอิหยังก็ฮูฮูแหละเห็ดฮูบ่เห็ดหยังประมาณนี้แหละ เห็ดขาวแล้วก็เห็ดไม้วิก ผักกระโดน เก็บไว้กินกับอันนั้น กินส้ม ตำกับอันนั้นมดแดง เก็บผักติ้วใส่กับแกงเห็ด ตอนนี้เราก็ออกแต่สวนแล้ว กำลังสิย่างเมือ มันก็ไกลเติบเลยทุกคน แต่นี่หาบ้านเราประมาณหลักปลายนี่แหละ มันเพียงเลยสไลด์ควรของไว้เบิ่งของน้องนี่เราได้อยู่ดอก อืมเราได้หลายอยู่มีแต่เห็ดอันนั้นทุกคน เห็ด เห็ดไม้วิก แล้ววันที่เรียบร้อยนี่เราก็ไปเวียน ฮะ เราได้แต่เห็ดไม้วิกเดี๋ยวดาสิอ่ะแบ่งให้ เห็ดขาวนี่ให้ลานี่ เราบ่ได้เห็ดขาวได้แต่เห็ดไม้วิก เอ้า แบ่งกัน น้องนี่ดิฮะ เละไหม อ้าน้องอันนี้ก็บ่ได้ทุกคนเราบ่ได้เห็ดขาวเราได้แต่เห็ดอันนะ เห็ดไม้วิกแต่ก็ได้หลายอยู่ นี่คือกระยางของดาผลงานมื้อนี้ก็พอได้กินอยู่ทุกคน ได้หลายอยู่เดี๋ยวดาสิไปให้น้องอันนั้นแน่ น้องน้อยๆสองคนค่ะผู้หนึ่งนะให้แล้วยังอีกผู้หนึ่ง หลายอยู่นี่ ละ ส่วนน้องสองคนผู้ใหญ่ๆหันได้อยากซ้ำกันกับดา ได้หลายอยู่หั่นเลยมา เรื่อง เลยอย่าว่า เห็ดข้าวเราก็ได้อยู่ น้องผู้นี้ยังได้หลาย เห็ดข้าวเห็ดไม่วิ่งได้ ตอนนี้เราก็กำลังย่างเมือ เราออกแต่เฮือนกับประมาณ ประมาณ เก้าโมงนี่แหละ ตอนนี้ก็ประมาณสิบสองโมง กำลังย่างเมือ <laughs> มันแดดแรงอีหลีทุกคน เพื่อสิฮอดเฮือนกะ สิเมื่อยแหน่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ดาก็สิขอจบไว้เท่านี้ก่อนทุกคน ตอนนี้แหแม่น ตอนนี้แม่นเฮากำลังย่างเมือ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย หาเห็ดก็พอได้กินอยู่ทั้งเห็ดขาวแล้วก็เห็ดบดแล้วก็เห็ดไม้วิก กับน้องๆนี่แหละ สี่คนห้าคนกับดา สำหรับคลิปนี้ดาก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจดาแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนบ๊ายบาย เอาไหม <laughs>